ออนิวสี่ประตู สามพัน ยีราฟแคระปี สิบสอง ตัวนี้โคตรแซ่บเลย
ยังไง
กินอย่างแซ่บครับ แปลงหน้าสเตลแล้วกินอร่อยมากเลย
ยังไง
กินน้ำมันอร่อยมากพี่น้อง เอาลองอีกนะหัวมึงปี สิบสอง แปลงหน้าสเตลโหลดยีราฟแคระมาพร้อม ล้อเวลยางยีราฟมา ยังรอยังรอด้านในครับเบาะริคาโลนะ หัวเกียร์ฝังมุกวัดบูทหนึ่งตัวไม่เก้าหมื่นโลกุญแจรีโมท พร้อมเบิ้ลตัดสับระเบิด โอ้ย ไงแห้งพี่น้อง โอ้ยสามพันฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรไปเดียวงวดผ่อนหนึ่งหมื่นบาท ดูห้องเครื่องสิ โตซดน้ำมันเลยนะ เครื่อง สามพัน เอ้า ออกรถศูนย์บาท บัตรไปเดียวเสี่ยยะจัดให้ ส่งฟรีทั่วไทย บัตรไปเดียวถูกใจแชร์ไปครับพี่น้อง เจ้า